สวัสดีครับ มีปั๊มลมมาแนะนำนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ BONETAR นะครับ เป็นรุ่น BT 8000 นะครับ ให้ดูรอบๆกล่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูภายในกล่องนะครับเขาให้อะไรมาบ้าง ก็จะเป็นตัวปั๊มนะครับ ข้างในก็จะมีโฟมกันกระแทกนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ เราจะมาดูที่ตัวปั๊มเลยนะครับ มาถึงเจอกันนี่ว่ามีตัวปรับลมนะครับ แรงเบานะครับ บวกลบ เป็น4ทางนะครับ หัวลมออก4ทางนะครับ4หัว เป็นสเตนเลสนะครับ อันนี้จะแข็งแรงนะ สเตนเลสสนิมไม่ขึ้นนะครับ ด้านฐานก็จะมียางรองนะครับ กันสั่นนะครับ โอเค ซับแรงสั่นนะครับ อันนี้ตัวใหญ่สุดจะไม่มีที่แขวนนะครับ ถ้าจะเป็นรุ่น 905 903 มีที่แขวนนะครับ แล้วดูสเปคนะครับ สเปคอยู่ด้านล่างนะครับนี่ ก็เป็น BT 8000 กำลังไฟอยู่ 12 วัตต์นะครับ แรงดันอยู่ 20 kPa นะครับ ให้กำลังลมอยู่ 4 ลิตรนะครับ 4 ทางนะครับ 4 หัว นี่นะครับ เราจะลองวัดขนาดตัวให้ดูนะครับ นี่ขนาดตัวด้านหน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างประมาณ 16 นะครับ 16 เซนนะครับ ด้านข้างยาวนะครับ เดี๋ยวผมวัดจาก หัวเลยนะ เดี๋ยวก่อน จับไม่ถนัด ถ้าวัดจากหัวลมออกเลยอยู่ประมาณ 20 เซนนะครับ แล้วก็สูงจากฐานนะครับ สูงจากฐานจะอยู่ที่ 9 เซนนะครับ ผมวัดข้างบนครับว่าฟ้างเท่าไหร่ ข้างบนฟ้างอยู่ประมาณ 15.5 นะครับ ถึง 16 นะ นี่นะ น้ำหนักนิดนึงนะครับ หัวลมออกนะครับ อันนี้ หัวลมออก 4 มิลนะครับ อันนี้เขาจะเคลื่อนนิดนึงนะครับ 4 มิลนะ อันนี้เวอร์เนียจะเคลื่อนนิดนึงนะครับ จริงๆคือ 4 มิลนะครับเนี่ย 4 มิลทุกหัวนะครับ 4 หัว ก็คือใช้ ท่ออ๊อกซิเจนขนาดมาตรฐานเลยนะ 4 มิล เดี๋ยวผมจะลองต่อ ให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ ท่อ4 มิลครับ อันนี้อย่าลืมนะครับอันนี้จะเตือนตลอดครับสำหรับปั๊มลม ต้องวาง เหนือกว่าตู้ปลานะครับ ถ้าวางต่ำกว่าตู้ปลาต้องมีวาล์วกันย้อนแบบนี้นะครับไม่งั้นน้ำย้อนเข้าเครื่องเครื่องเสียเลยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าเราจะวางเหนือกว่าตู้ปลาหรือว่าต่ำกว่าตู้ปลาควรมีไว้นะครับวาล์วกันย้อนผมว่าควรใส่ไว้นะครับ ตัวไม่กี่สิบบาทครับ ดีกว่าถ้าน้ำมันย้อนเข้าเครื่องมาแล้วเครื่องพังนะครับอันนี้ก็เสียเยอะนะครับ นี่แล้วก็เสียบได้เลยนะครับ เราใช้กี่หัวก็เสียบเลยนะครับ ก็จะต่อมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อทั้ง4หัวเลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมถอดก่อนนะผมจะลองเสียบ ดูนะครับว่าเขาใช้งานเขาดังไหมนะครับ อันนี้เปิดสุดนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ต่อสายอ๊อกซิเจนกับหัวทรายลงตู้ปลานะ ถ้าต่อสายอ๊อกซิเจนกับหัวทรายลงตู้ปลาแล้วเสียงเขาจะเงียบอีกนะครับ เนี่ยเหมือนเราเอานิ้วอุดอะครับเนี่ย ถ้าต่อสายอ๊อกซิเจนกับหัวทรายลงตู้ปลาแล้วเหมือนเราเอานิ้วอุดอะครับเนี่ย เสียงก็อยู่แค่นี้นะครับเบามากนะครับไม่ดังนะ ผมลองมา ไม่สั่นไม่สั่นถึงกับดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กไม่มีนะครับ ผมลองเบาครึ่งหนึ่ง โอ้เงียบเลยนะครับนี่ถ้าต่อสายกับหัวทรายนี่เงียบเลยนะครับ แรงลมแรงมากนะครับ โอเคเดี๋ยวผมถอดปลั๊กก่อน อันนี้เดี๋ยวผมจะ ต่อสายแล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ ผมเอาต่อสาย แล้วก็หัวทรายลงตู้ปลานะครับจะให้ดูว่าแรงลมเขาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับอ๊อกซิเจนออกประมาณเท่าไหร่นะครับ